สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานลองกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ รุ่นนี้ราคาไม่แรงวัสดุดีนะครับ ชวนชมนะครับในส่วนของ Toyota Camry ปี 2000 นะครับ เครื่อง 2.2 ออโต้ระบบไฟฟ้านะครับ ก็ชมดูก่อนนะครับ รอบนอกจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ ถ้าใครสนใจไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคานะครับ ดูเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ แล้วจึงจ่ายเงิน ครับผมคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.2 นะครับ ออโต้ติดแก๊ส LPG เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าในเรื่องของความประหยัดก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวไม่ต้องกังวล ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเคยมีประสบการณ์การใช้แก๊สหรือเปล่า ถ้าคนเคยมีประสบการณ์การใช้แก๊สอยู่แล้ว รับรองว่าถูกใจแน่นอน พาเพื่อนพาช่างไปตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ สีนี่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้มีแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือไม่ชอบ เคยมีประสบการณ์แก๊สหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเรื่องของความประหยัดรถติดแก๊สก็มาเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ สภาพภายในยังสมบูรณ์แล้วก็สวยนะครับ ไม่มีแตกนะฮะ ลองเช็คดูได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆคำเดียวที่จะพิสูจน์ได้นะครับ ต้องไปทดลองขับนะครับ ท่านก็จะรู้ว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะฮะ เอาเป็นว่าผมชี้เป้านะครับ เอามาฝากนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าใครชอบ ก็ถ้าเป็นเบาะปรับคู่หน้านี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ เอาเป็นมาฝากนะครับ สนใจจริงๆ ไปทดลองขับนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าใครยังมีรถไม่ถูกใจนะครับ ก็ลองศึกษาดูราคาดูสภาพรถนะครับ ในส่วนที่รถที่เคยลงไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ ก็จะได้รู้ว่าเราชอบแบบไหน จะได้เตรียมเงินเตรียมงบประมาณนะครับ แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ชอบรุ่นไหนแบบไหน ลองเข้าไปหาข้อมูลในแฟนเพจ Facebook นะครับ ท่านก็จะได้รถที่ดีมีคุณภาพไว้ใช้งานนะครับ ในราคาที่ประหยัด ก็ติดตามช่องไว้นะครับ และถ้าคิดว่าช่องแบบนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถจะแบ่งปันให้กับพี่น้องเพื่อนสมาชิกท่านได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ครับผมคันนี้สวยงามครับ ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่านะครับ ผมนำเสนอนะครับ ส่วนการตัดสินใจพี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ